พาลูกๆไปทะเลจ้า สวัสดีชาว YouTube ไปทะเลแถว วาเลนเซีย ที่สเปนค่ะ ก็บ่เคยได้ไปนำเขาจักเทื่อดอกพี่น้อง คุณน่ะ มีผู้หญิงขับเด้พี่น้อง ผู้หญิงขับ อ่ะ ไปเลยค่ะ ตามไป ครอบครัวหรรษา คนขี่จักรยานหลายหลายแล้วคนก็จูงหมาหลายนำค่ะพี่น้อง หุ่นตึก แถวทะเลค่ะ แถวทะเล ในเมืองสิงาม ในเมือง งามอยู่ในเมืองค่ะ ตึกเก่า คือจังภูเก็ตบ้านเฮาล่ะจ้ะ โอ้ย ดอกเฟื่องฟ้าบ้านนั่นไม่เต็มอะเนี่ย เอิดพี่น้อง ป้าป้า look at flower tree ป้าป้า look at big flower on top อ่าฮะ โอ้ จอดพักครึ่งทางค่ะ ย่างบ่ไหว ตรงๆ ไปเบิ่งกันค่ะว่าทะเลสิเป็นแนวใด สิเป็นตาไหว้บ่ รถเมล์ รถแถวนี้มีแต่คันน้อยๆจ้ะ เป็นเมืองที่แบบน่าอยู่เด้ น่าอยู่หลาย เอ้า พ่อใหญ่นี่เฮ็ดหยัง อุ้ย หอม หอมหยังเนาะบัดนี้ ป้า รถคันน้อยๆ นั่นน่ะ เหยียบขี้หมาเหรอ เหยียบขี้หมา จ้ะ ไปค่ะ โอ้ย เมื่อยถือกล้องเลยเด้ <laughs> เมืองน่าอยู่ขับรถเป็นระเบียบรถกันน้อยๆพี่น้อง บ่ได้เอารถคันใหญ่เด้ รถน้อยๆห้องน้ำก็น้อยๆอยู่นี่แหม
Lateral
อือหือ
I
อยากรู้คือกัน
Yeah,
อันนี้คือประตูหยัง
I
จดหมายบ่ อ๋อ พวกมาเบิ่งค่าไฟค่าน้ำ
Not football, you have to get there.
พู้นค่ะทะเล ละที่เห็นใสที่เห็นฟ้าๆนั่นแหละจ้ะ นี่ก็รถไฟฟ้าจ้ะ รถเมล์เด้บ่แม่นรถไฟฟ้ารถเมล์เนาะ ไป ไฟแดงก็พากันข้าม บ่มีรถก็ข้ามเนาะ เย้ Thank you. Wow, look, the Toyota look nice. Toyota อยู่เมืองสเปนลูกงามงามค่ะงามค่ะ นี่โรงแรมจ้ะ ใหญ่คักโรงแรม พาครอบครัวไปเมื่อยเด้พี่น้อง เฮ็ดงานเฮ็ดอยู่ร้านพิซซ่าล่ะพี่น้องแล้วมันก็เมื่อย เมื่อยแล้วก็มาเที่ยวใช้เงินค่ะ ใช้เงินให้มันมีความสุขเด้พี่น้อง บ่แม่นว่า มีเวลาแต่เบิ่งผู้อื่นมีความสุขเจ้าของก็ต้องมีความสุขนำ น่ะ พู้น สาวๆลงจากนั่นกัน มื้อนี้บ่ร้อนเท่าเมื่อวาน คนก็ขี่รถเมล์มาเที่ยว
Trees, like
Yeah,
trees for you.
that tree มีแต่ต้นปาล์ม
You see the sky and water are two different blues. I think that's cool.
We can go have dinner in the hotel.
Yeah, that's where I went, I think.
Mama, we can go to that place and have a
And then we're gonna
The same place?
across the street now.
Oh,
On the way back.
okay. If they're not closed. <laughs> Bye.
Think these are
Huh?
Think those
No.
They're all from.
ทะเลสีสวยค่ะ สีครามเบิ่งจากตรงนี้นะ โอ้ยเมื่อยจักสิเว้าหยัง ให้ภาพมันฟ้อง <laughs> สาวๆค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกัน จักโรงแรมหยังพี่น้อง ใหญ่อยู่ค่ะหรูอยู่ ไปค่ะไป โรงแรมหลายอยู่ค่ะพี่น้องแถวนี้ เอ้ามัวแต่ถ่ายวิดีโอ เขามาทางนี้แล้ว เขาเฮ็ดทางยางเด้พี่น้อง เขาเฮ็ดทางยางให้เฮายางเด้ เป็นไม้ค่ะ ดีเนาะ มันจังบ่ทำลายทรายเขาพี่น้อง เออ นี่เด้พี่น้องเขาเฮ็ดทางยาง คักเนาะ สำหรับคนแบบแฮนดิแคปก็มาได้เห็นบ่พี่น้อง แบบว่าคนใส่อันรถเข็นจังซี่นะเขาเห็นความสำคัญเนาะโอ้ดีแท้พี่น้อง นะ ดีคัก บาดเย็นเด้พี่น้องเย็นอยู่เด้ โอ้ยอาบน้ำก่อนเมื่อบ้านเด้นี่ ป้าป้า we have to shower go home before we go home. <laughs> We have to shower here before we go home เนาะ ประหยัดน้ำ <laughs> อันผู้ชายเมืองสเปนหล่อๆเด้พี่น้อง แต่ว่าเมืองวาเลนเซียนี่สิเป็นเมืองท่องเที่ยว ผู้ชายก็หลายๆอย่างพี่น้อง เออ ผู้หญิงก็หุ่นดีเด้พี่น้อง เออ ไป พุ่นถ่าย ครอบครัว ย่างบ่ได้ดอกนี่ขี้ตม นะคะมีไม้ให้ย่างจังสีก็ดีเนาะบ้านเฮาน่าสิมีแบบนี้เด้พี่น้องอีหลีเด้แต่ว่ามันมีชายหาดย่างขึ้นได้หลายหม่องมีทางเดียวย่าง อันนี้สำหรับแฮนดิแคปสำหรับรถเข็นนะเพราะว่าสิเข็นรถเข็นตามนี้บ่ได้คือกันเนาะแม่นค่ะพี่น้อง มีห้องน้ำพร้อมไหมเออตื่นเต้นได้นี่ตื่นเต้น พี่น้องเอ้ยมันสิแดดโป่งๆเลยเด้อมันห่างจากพี่ย่างลงมาเป็นชายทรายค่ะพี่น้องชายทรายชายหาดทรายแล้วก็มีการ์ดอำนวยความสะดวก ไปไปเลยค่ะ บางคนก็อยากผิวดีกันแบบเอาคืนโลดค่ะ เสื้อในกางเกงในเอาคืนจงนั่นโลดค่ะ โอเค จบแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันสีนี่นิสัยแย่เฮ็ดวิดีโอเนาะจ้ะสวัสดีค่ะ